ประเทศไทยเนี่ยก็ได้ให้ commitment อย่างเรื่อง Zero Carbon ทาง BAM เองเนี่ยก็อยากจะให้ธุรกิจเราเนี่ยมีกลยุทธ์ที่สอดคล้องกับสิ่งที่โลกมุ่งไปที่จะเป็น กลยุทธ์ที่สั้นๆ เราจะทำยังไงให้ลูกค้ากลับมายืนได้เร็วที่สุด มีหนี้ที่ลดลง แล้วก็สามารถที่กลับไปเป็นหนี้ชั้นดีได้ เป้าของเราที่จะมี cash collection สักประมาณ 10,500 ล้าน แล้วก็ขายทรัพย์สักประมาณสัก 7-8,000 ล้านเนี่ย มันก็อยู่ใน positive note BAM ตั้งใจที่จะเป็นแก้มลิง เพื่อให้ลูกหนี้ ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ได้กลับมาเป็นลูกหนี้ที่ดี และเป็นกลจักรที่สำคัญ ต่อความเจริญเติบโตของประเทศในอนาคต ประเทศไทยเนี่ยก็ได้ให้ commitment อย่างเรื่อง zero carbon อันนี้เป็นส่วนที่เราจะให้ความสนใจมากขึ้นว่าเราจะทำยังไงให้ธุรกิจเราเนี่ยสามารถจะตอบสนองความต้องการข้างนอก และความต้องการภายในของบริษัทเอง แล้วก็สอดคล้องกับสิ่งที่โลกมุ่งไปที่จะเป็นทั้งทางด้านสิ่งแวดล้อมสังคม แล้วก็ธรรมาภิบาล ทาง BAM เองเนี่ยก็อยากจะให้ธุรกิจเราเนี่ยมีกลยุทธ์ที่สอดคล้องในแบบนี้ทั้งหมด อาทิเช่น เวลาเราซื้อหนี้เข้ามานะครับ เราก็ต้องดูว่าหนี้ที่เราซื้อมาเนี่ย ตั้งแต่เริ่มต้นมันอยู่ในธุรกิจที่ ทำลายสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า ไม่ตอบโจทย์สังคมหรือเปล่า มี governance ที่ดีหรือเปล่า ตั้งแต่ตอนซื้อทรัพย์เข้ามาเลยนะครับ แล้วเมื่อเราบริหารไปเนี่ยทรัพย์ของเราหรือลูกหนี้ของเรา หรือแม้กระทั่ง stakeholder ของเรา ไม่ว่าจะเป็น vendor ต่างๆเนี่ยก็ต้องมีพันธกิจสอดคล้องไปแบบเดียวกับเราด้วยเช่นกัน ซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้ BAM สามารถที่จะ sustain ไปได้อย่างยั่งยืนในอนาคต เราพูดถึงปีนี้อย่างเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นการเรียกว่า เราจะทำยังไงให้ลูกค้า กลับมายืนได้เร็วที่สุด แผนพวกนี้ที่เช่น เรามีสินทรัพย์ที่จะต้องปล่อยให้เช่า แทนที่จะปล่อยให้มันทิ้งร้าง ให้เช่ายังดีกว่าทำให้ทรัพย์มันเสื่อมสภาพน้อยลง อันนี้ก็ได้ผ่านมติบอร์ดมาเช่นกันนะครับ เราจะทำให้ทรัพย์มันมีสภาพที่ดีขึ้น เรื่องเกี่ยวกับหนี้เช่นกัน เราก็จะมีโครงการออกมาหลายๆอัน อย่างเช่น SME นะครับ ถ้าอยากจะเป็นไทยกับตัวเราก็ให้ดอกเบี้ย 0% 2 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถที่จะชำระหนี้โดยการตีราคาที่ 80% ของราคาประเมิน มันถูกกว่าที่เขาจะไปซื้อของใหม่ แล้วของเก่าเนี่ย ลูกหนี้ที่เป็นหนี้อยู่ ก็มีหนี้ที่ลดลง แล้วก็สามารถที่กลับไปเป็นหนี้ชั้นดีได้ ในอนาคตที่อาจจะไม่ไกลสำหรับเขา ปีนี้เราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะโตสัก 7% กว่าๆซึ่งสอดคล้องกับแผนระยะยาวที่เราวางไว้เมื่อหลายปีที่แล้ว เท่าที่ผ่านมาแม้กระทั่งจะเป็นช่วงโควิด 3 ปีเนี่ยนะครับ ผลการดำเนินงานเราไม่ได้ด้อยกว่าที่เป็น long term planning ของเราเลยนะครับ แล้วเราก็เข้าใจว่า เรากำลังจะเข้าสู่เฟสซึ่งอาจจะดีกว่าในแผนระยะยาวก็ได้นะครับอาทิเช่น อย่างปีนี้เนี่ยเราคาดการณ์ว่าเราจะซื้อทรัพย์สัก 9,000 กว่าล้าน ปีนี้อาจจะเป็นปีที่เราตั้งเป้า 9,000 เราอาจจะ exceed ไปถึงหมื่นกว่าก็ได้นะครับ เป็นการที่เรียกว่า rebuild asset base แล้วกันนะครับ ของเราขายไปเยอะมากนะครับ NPA ขายดีมาก แล้วปีนี้ก็เช่นกัน 1 ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเสียงเรียกร้องจากคนที่จะเข้ามาขอซื้อทรัพย์นะครับ มาคุยกับเราเนี่ยหลายรายมาก เป็นทั้ง large developer ก็มี เป็นผู้ลงทุนรายย่อย ซึ่งซื้อไป 1 2 3 ยูนิต แม้กระทั่ง 5 ยูนิต ไป renovate แล้วขาย อันนี้ก็มีบางรายซื้อคอนโด 5 ห้อง 10 ห้องนะครับ เอาไปปล่อยเช่า demand เหล่านี้เริ่มเข้ามา แล้วกลับเข้ามาในลักษณะที่ ทำให้เราเซอร์ไพรส์เหมือนกัน เป้าของเราที่จะมี cash collection สักประมาณหมื่นกับ500 ล้าน แล้วก็ขายทรัพย์สักประมาณสัก 7-8 พันล้านเนี่ย มันก็ น่าจะอยู่ใน positive note เราตั้งใจที่ว่าเราจะมี บริษัทเฉพาะกิจ นั่นหมายความว่า บริษัทเหล่านี้เนี่ยเก่งอะไร อาทิเช่น Clean Loan เขาควรจะมี แยกเป็นต่างหากนะครับ เก่งทางด้าน Data นะครับ ทางด้าน IT ก็แยกเป็นต่างหาก ใช้เราเป็น Captive Customer BAM ทำเรื่องนี้มาประมาณ 3-4 ปี เราเกือบจะ 100% แล้วนะครับ Core System เราเนี่ยน่าจะเสร็จสิ้นปีนี้ Test Run ต้นปีหน้า นะครับ ซึ่งพอ Core System เราเสร็จเนี่ย ผมคิดว่า เราน่าจะทำตัวเป็น Service Provider ด้าน IT ได้ขณะเดียวกัน Clean Loan เนี่ย ซึ่งเราไม่ได้โฟกัสมันมากในช่วงที่ผ่านมา แล้วผมว่า Clean Loan เรามีอยู่ประมาณ 200,000 กว่าล้าน นะครับ เราคิดว่า worst 10% return ผมว่าไอเนี้ยต้นทุนไม่มี มันคือ 20,000 ล้านที่กำไร เพียงแต่ว่ากำไรจะมาเมื่อไหร่แค่นั้นเอง อันนี้ก็ควรจะเป็นธุรกิจที่เฉพาะเจาะจงได้ เป็น normal new normal ก็แล้วกันสำหรับการ sustain ในอนาคตสำหรับเรื่องเกี่ยวกับ NPL เราก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับ ในฐานะที่เรามีความเชี่ยวชาญเยอะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงธุรกิจตรงนี้เนี่ยยังเป็น บ่อน้ำของเราอยู่ นะครับ ประกอบกับการซื้อทรัพย์ที่ปีนี้เราคาดว่าเราจะได้ 9,000 ถึงอาจจะ ทางเหนือของหมื่นนะเกินนะครับ ก็อาจจะเป็นส่วนที่จะทำให้เรา ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง BAM ตั้งใจที่จะเป็นแก้มลิง เพื่อให้ลูกหนี้ ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ได้กลับมาเป็นลูกหนี้ที่ดี และเป็นกลจักรที่สำคัญ ต่อความเจริญเติบโตของประเทศ ในอนาคต